ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลงการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมมิตร สาลีบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู่ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนบ้านดู่ ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และชุมชน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดู่ ให้มีองค์ประกอบครบถ้วนในด้านวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา และดำเนินการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล ดำเนินการนิเทศติดตาม การใช้นำผลการนิเทศติดตาม การใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมอบรมครูในการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning และปฏิบัติการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มาตรฐาน ตัวชี้วัด ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้และเครื่องมือที่เหมาะสม สนับสนุนให้ครูในการอบรมการพัฒนาสื่อ จัดทำเครื่องมือและแหล่งเรียนรู้ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียนในทุกระดับชั้น มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning ด้วย PASEP Model และนิเทศการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา และดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายในของโรงเรียนบ้านดู่ ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมการทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูโรงเรียนบ้านดู่ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามโครงสร้าง สี่ กลุ่มงาน มีคู่มือในการบริหารจัดการ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงสร้างของโรงเรียนบ้านดู่ จัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา เพื่อประกันความเสี่ยง และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาตนเอง มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงครูและบุคลากร มอบหมายงาน ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียน ให้มีบทบาทและหน้าที่ในการดำเนินกิจกรรม ด้วยการจัดตั้งสภานักเรียน มีกรรมการนักเรียนในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ส่งเสริมการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองนักเรียน การแนะแนว การส่งเสริมกิจกรรม เพื่อช่วยเหลือผู้เรียน รวมไปถึงการป้องกันและการแก้ไขปัญหา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีการนำนวัตกรรมเรื่องบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านดู่ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมและจะทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการสร้างนวัตกรรมเรื่องบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา มาใช้ในการพัฒนาโรงเรียน และพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการพัฒนาของโรงเรียนบ้านดู่อย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ส่งเสริมและสนับสนุนครูและบุคลากร สร้างหรือเข้าร่วมเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ทั้งในระดับห้องเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน องค์กร หรือหน่วยงานเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน โรงเรียน และชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการทางด้านวิชาการ และความร่วมมือต่างๆ กับเครือข่าย และหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง นำความรู้ที่ได้จากการอบรมพัฒนามาใช้กับครูและบุคลากร รวมไปถึงโรงเรียนในเครือข่าย ให้มีความร่วมมือทางวิชาการกันอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานตามข้อตกลง ประเด็นท้าทาย เรื่อง การส่งเสริมครูในการจัดการเรียนรู้บูรณาการ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning มีการดำเนินการดังนี้ ใช้เครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษา ร่วมพัฒนานิเทศการศึกษา สี่ ขั้นตอน ตามกระบวนการวิจัยปฏิบัติการ พี เอ โอ อาร์ ดังนี้ ขั้นวางแผน P มีการสำรวจข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้บูรณาการ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning เตรียมคู่มือและเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล ขั้นปฏิบัติ A มีการดำเนินการระหว่างฝึกอบรมและหลังฝึกอบรม การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning ระยะที่หนึ่ง ระยะฝึกอบรม และระยะที่สอง หลังฝึกการอบรม ขั้นสังเกต O พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา โดยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning โดยการจัดการเรียนรู้เชิงลุกกับนักเรียน และการนิเทศติดตามการสังเกตชั้นเรียน ขั้นสะท้อนผล R ประชุมสรุปผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประกวดวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงาน การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดนิทรรศการ เสวนาทางวิชาการ และในรูปแบบออนไลน์ จากผลการดำเนินการทำให้ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถจัดการเรียนรู้ และมีความพึงพอใจต่อกระบวนการนิเทศ การจัดการเรียนรู้บูรณาการ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น กับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก Active Learning ครูผู้สอนสามารถจัดการเรียนรู้บูรณาการ แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงลุก ได้ในคุณภาพในระดับดี ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงลุก อย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ นอกเหนือจากนี้ส่งผลในด้านคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น ผู้เรียนมีผลการสอบ อาร์ ที และ เอ็น ที สูงขึ้น และจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงลุก ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียน Ban Dou ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวงอังกะลุงระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม และรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ผ่านมา ขอขอบคุณครับ